ความเป็นเบื้องหลังหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าคือความที่น้องเคยบอกว่าพี่น้องเอ๊ะสนใจรักเบื้องหลังมาตั้งแต่ต้นแต่พอได้เป็นนักแสดงเป็นนางเอกนางรองเป็นนางร้ายทุกอย่างแล้วเนี่ย
ค่ะ
พี่น้องเคย ผ่านการกำกับละครมาก่อนใช่ไหมครับ
เอ่ออย่างนี้ค่ะ
เรื่องอะไรยังไงบ้าง
เอาเป็นว่าถ้าย้อนกลับไปพี่อยู่เบื้องหลังจริงๆแล้วอยู่เบื้องหลังเนี่ยคือตั้งแต่ ตอนทำงานคุณอรไทยเพราะตอนนั้นคุณอรไทยทำมวยใช่ไหมคะเราก็ช่วยในแง่การทำเบื้องหลังนะคะเพราะว่าจะต้องจัดมวยอะไรใช่ไหมคะต่อมาก็คือได้มาอยู่เบื้องหลังในเรื่องของการขายโฆษณาเพราะ
อืม
บริษัทมีเดียไดนามิกเป็นบริษัทขายโฆษณา
อืม
ใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็ได้มาทำงานกับคุณแหม่มพิไลวรรณบุญล้นบริษัท Mass Monitor เอ่อก็ทำในส่วนของประชาสัมพันธ์แต่ขณะเดียวกันก็ขอคุณแหม่มเรียนรู้งานเบื้องหลังก็คือทำตั้งแต่เด็กตั้งแต่ฉากเลยค่ะต่อฉากนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเอ่อหา
อืม อืม
prop ทำ costume ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จนกระทั่งมาช่วยกำกับละครทีวี อ่าก็คือถ้าถามว่าช่วยกำกับเป็นเป็นผู้ช่วยสามอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเอ่อเรื่องเพื่อนนิรมิตของคุณแหม่ม
ครับ อ๋อ
เอ่อ พิไลวรรณนะคะตอนนั้นที่ทำให้กับช่องเจ็ด
อ๋อ
อ่าแล้วก็มา เอ่อ มากำมาช่วยกำกับรายการ ฝึกเขียนบทคุณแหม่มสอนเขียนบทนะคะเขียนบทรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะภารกิจที่ห้าก็มาช่วยเป็น
อ๋อ
produce แบบเป็นในตอนที่เราเขียนบทนะคะเอ่อหรือเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรนะคะเป็นมินิซีรีส์อะไรดอกไม้หลากสีเป็นจริงๆมันเป็นรายการที่แบบเอ่อตอนนั้นรับทำให้กับคุณปัก บริษัทที่ที่ของพี่หมิวอะค่ะอันนั้นก็พี่พี่น้องก็เริ่มเริ่มทำเบื้องหลังมา
อืม
ตลอดมาเลยนะ
อืม
ตั้งแต่ปีสามแปดมาไล่ไล่ไล่มาเราอยู่เบื้องหลังมาจนกระทั่งทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็พอพี่ปีห้าสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสองเนี่ยพี่มาเปิดบริษัทรับทำเอ่อ location manager คือรับ งานจากเมืองนอกกองถ่ายเมืองนอกมาบ้านเราแต่ก็จะเป็นกองเล็กๆเป็นกองรายการเอ่อเป็นกองละครมินิซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะของทาง Mediacorp Channel ไฟว์ ของสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสิงคโปร์ครับ
ก็จะเป็นละครบู๊เป็นละครแบบ Family แบบรักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นแล้วก็ช่วยกำกับหรือเป็น acting coach มาตลอดเวลาหลังนอกจากที่เราจะเป็นเอ่อ production manager แล้วเป็น location manager แล้วหรือเป็นบางอันก็เป็น producer อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็จะมาช่วยในเรื่องของ acting coach กับเป็นผู้ช่วยผู้กำกับจนกระทั่ง มาวันหนึ่งเนี่ยได้ย้อนกลับไปเมื่อ สองสาม ปีเนี่ยค่ะก็ได้มีโอกาสไปแสดง ซีรีส์วายเรื่อง Love Love Syndrome ใช่ไหมคะเอ้ย
ครับ
Love Syndrome รักโคโค่อันนั้นคุณคุณเอฟนันทพัฒน์นะคะก็เลยบอกให้
แล้วโคตรโคตร
ช่วยเป็น acting coach ให้ให้อะค่ะก็เลยได้ทำ acting coach ในเรื่องนั้น แล้วก็พอมาทำเป็นผู้ช่วยผู้กำกับในรักโคเภอร์ภาคหนึ่งอันนั้นเป็นเหมือนเป็นแบบ เออเป็น telemovie เนาะที่ฉายออกทางวีทีวีอันนั้นก็เป็นผู้ช่วยผู้กำกับค่ะแล้วก็มาทำ
ครับผม
acting coach ให้กับคุณโน้ตนะคะทันทำทรงขาวนะคะก็ในซีรีส์วายของคุณโน้ตใช่ไหมคะก็คือ ปรุงรักให้ลงล็อก เออก่อนก่อนปรุงรักให้ลงล็อกก็คือทำเป็นเออเป็นครูสอนเด็กๆนะคะ เออแล้วก็เสร็จแล้วทีนี้เนี่ย คุณโน้ตก็เลยมอบโอกาสให้ ให้มาเป็นผู้กำกับละครนะคะให้ กับ ทางช่องไทย พี บี เอส นะคะคือเรื่องอมรพิมาน
อ๋อ อืม
ค่ะซึ่งเป็นบทละครที่ชนะกันหนึ่งในห้าเรื่องที่ชนะการประกวด นะคะก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีโอกาส นะคะจากคุณบอยลดาวัลย์นะคะให้มา จับพลัดจับผลูเนาะ <laughs> ต้องมาช่วยเอ่อมามากำกับหนังภาพยนตร์เรื่องสีทรชนคนอันตราย
ครับคือเป็นหนังเรื่องแรกที่กำกับเลย
ใช่ค่ะเป็นหนังเรื่องแรกค่ะ
แบบว่าพอใจไหมครับผลออกมาหรือว่า หนังแบบว่าเหมือนพี่แบบ
ยังค่ะสำหรับพี่พี่คิดว่าถ้าเกิดในหน้าที่ของการกำกับพี่ยังต้องเรียนรู้ เพิ่มเติมอีก เยอะ
อืม
ค่ะ
ครับผมในความยาวนานในการที่แบบเดินทางกับวงการมา
สี่สิบกว่าปี
ถึงแล้วแล้วพี่เป็น acting coach แล้วด้วยนี้พี่มีแบบคิดแบบรับสอนการแสดงเป็น
อ่าจริงๆมีรับนะคะรับเป็นแบบเหมือนมันเป็นกรณีเป็นเป็นเคส
อะไรยังไงบ้างครับ
private เนี้ยค่ะหรือว่าสอนแบบในกรณีของการแก้การแสดงอะไรเงี้ยก็มีแบบมีค่ะก็มีมีรับอยู่แต่ขออนุญาตแบบบางท่านขอแบบไม่ไม่ขอให้เปิดชื่ออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อ๋อ อ๋อครับผม
แต่รับไหมยังรับสอนอยู่ค่ะแล้วก็มีเป็นอาจารย์พิเศษวิทยากรพิเศษให้ที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะคะโดยท่านอาจารย์เบิร์ตนะคะครูเบิร์ตชิงช้าสวรรค์เนี่ยค่ะพี่เบิร์ตก็ให้ไป
สุรินทร์เมธานี
ใช่ค่ะสุรินทร์เมธานีให้ไปสอนในภาคแบบจะเหมือนเป็นวิชาหนึ่งอะค่ะในเรื่องของพื้นฐานทางการแสดงทางด้านของลมหายใจ ให้กับนักเรียนปีหนึ่ง
ผ่านมาทั้งหมดแล้วจริงๆเรียกว่าพี่น้องก็เป็นหนึ่งในลูกหม้อวงการบันเทิงนะเพราะว่าเพราะว่าอย่างอันนี้ด้วยความเคารพทุกท่านนะครับอย่างอย่างหลายท่านก็ว่า คนเป็นนักร้องเก่งๆก็อาจจะไม่ได้สอนได้ คนเป็นนักแสดงที่แบบดูมีฝีมือมากๆเนี่ยก็ไม่ใช่ทุกคนที่สอนได้มันเหมือน skill การสอนนี่คือมันก็มาด้วยความไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันไหมครับ
มันถามว่า อาจจะ เออจริงๆแล้วถ้าถามว่า skill การสอนมันเกิดจากอะไร มันน่าจะเกิดจากความที่พี่พี่น้องพี่น้องเป็นคนชอบเรียน
โอ
พูดตรงๆนะคะเป็นคนชอบเรียน
้
ทุกวันนี้ก็ยังเรียนอยู่ใช่ไหม
ครับผม
ก็ก็ก็ยังเรียนอยู่นะคะยังเรียนปริญญาโทแต่ยังไม่จบยังไม่ได้ส่งกระซิบยังไม่ได้ส่งทีสี่เลยค่ะ
<laughs> ครับผม
<laughs> ก็เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยความที่เราได้เรียนแล้วก็เป็นคนเป็นคนชอบเล่า
อ
อ่ะพี่น้องบือกนี้ก่อนพี่น้องเป็นคนชอบเล่าเป็นคนชอบเขียนเขาเรียก
ม
เขียนเรียงความไม่รู้สมัยนี้มีหรือเปล่าเป็นคนชอบขีดชอบเขียนเป็นคนชอบเล่าอะ
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยส่วนนี้มั้งคะมันเป็นการฝึกในการที่ทำให้เราเวลาเรา เอ่อไปไปโค้ชเหมือนไปสอนอะไรใครแบบสอนนักเรียนอย่างเงี้ยเราก็จะ เราก็จะจะเอามาจากตรงเนี้ยมาบอกเขาแต่ก่อนที่จะอย่างที่บอกย้อนไปตอนต้นว่าพี่น้องทำอะไรพี่น้องมักจะต้องทำการบ้านทำความเข้าใจแล้วเรียนรู้มันก่อน
อืม
เอ่อทุกครั้งก็เลยตรงนี้ค่ะก็เลยทำให้เรา นำมาใช้ในการที่เอ่อเป็น acting coach คือเราต้องทำการบ้านหนักกว่ากว่า กว่าน้องๆอ่ะกว่าน้องๆทุกคนกว่าผู้กำกับเพราะว่าเราต้องเอาจากผู้กำกับจากเอ่อทั้งฝ่ายการตลาดที่พูดตรงๆนะคะฝ่ายการตลาดจากเจ้าของหนังแล้วแม้กระทั่งจากตัวนักแสดงเองแล้วก็มาย่อย มาย่อยมาทำการบ้านเพื่อจะถอดเป็น square root ความหมายคือถอดเป็นหลักการในการที่เราจะถ่ายทอดไปให้ตรงกับสิ่งที่ผู้กำกับต้องการสิ่งที่การตลาดเขาได้ไปขายหรือเขาต้องการสิ่งที่ทางเจ้าของเงินเจ้าของหนังเนี่ยเจ้าของซีรีส์เขาต้องการหรือสิ่งที่ทางช่อง ทางช่องทางโซเชียลหรืออะไรก็ตามเขาต้องการแล้วก็ให้เข้าใจทำความเข้าใจให้ตรงกับนักแสดงที่เราจะต้องไปบีบเขา
โอ้
นะคะ
ครับผม
โดยที่เราจะไม่เอาตัวเราอะเข้าเป็นที่ตั้ง
อืม
เพราะว่าเราเพราะว่าเขาคือตัวละครนั้น เขาไม่ใช่เรา นั่นนั่นคือสิ่งที่ที่ถึงบอกว่าหลักการในการที่ถ้าพี่น้องตอนตอนเป็นเป็น acting coach นะคะส่วนตอนเป็นผู้กำกับพี่ยอมรับเลยว่าที่พี่ยังพูดเมื่อกี้บอกว่าพี่ยังต้องเรียนรู้อีกเพราะว่าการเป็นผู้กำกับไม่ใช่ ไม่ใช่แค่คุณมาบอกเขาแสดงอะไรคุณต้องเรียนรู้อีกหลายหลายเรื่องไม่ว่าคือพี่บอกเลยว่าพี่ไม่เก่งทางภาพพี่ตรงเนี้ยพี่กำลังจะลงเรียนเรื่องทางภาพ ลงเรียนเรื่องทางแสง แล้วขณะเดียวกันพี่พอเราตัดต่อยุคเราตัดต่อมันเป็นเป็นเวอร์ชั่นเก่าอ่ะมันไม่ใช่ยุคการตัดต่อแบบสมัยนี้เทคนิคการตัดต่อสมัยนี้ก็มีอย่างเงี้ยพี่ก็ไปแอบไปแอบเรียนนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ลงสมัครไม่ทันนะคะคือเรียนเกี่ยวกับการผลิตการทำละครแนวตั้ง
อืม
micro micro drama อย่างเงี้ยเราก็ต้องคือคือเราต้องเรียนรู้เพราะว่าทุกโลกเขาเปลี่ยนไปแล้วอะเราจะยึดติดอยู่กับความชำนาญเดิมๆหรือการที่เราทำแบบเดิมๆมันเป็นไปไม่ได้เราก็ต้องเปิดรับตัวเองให้เรียนรู้ในสิ่งที่เขากำลังเปลี่ยนแปลงไป
ได้ครับผม